คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาเป็นข้อมูลจากกองทัพภาคที่2นะครับว่ารอบนี้เขมรเล่นหนักเล่นสกปรกทุกวิถีทางนะครับตอกย้ำประจานชาวโลกกันออกไปแล้วก็ไทยเนี่ยนะครับก็จะต้องเล่นหนักกว่าเขมรเข้าไปอีกนะครับกองทัพภาคที่2รายงานว่าตอน 9:40 น.เขมรไม่สนประชาชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องรีบอพยพอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับไม่สนประชาชนเพราะมีการใช้จรวด BM-21 ยิงจากฐาน ที่เขาแหลมตกใส่ปราสาทโดนตวนถึงจังหวัดศรีสะเกษเลยนะฮะตกใส่ปราสาทโดนตวนใช้ BM21 BM21 คือไงฮะคือแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะมันใช้อย่างนี้เลยนะครับ นี่คุณผู้ชม รายงานมาจากข้อมูลของกองทัพภาคที่2นะครับ โอ้โหถ้ามึงเล่นหนักแบบนี้ไทยก็ต้องเล่นหนักเหมือนกันละครับงานนี้เนี่ยนะครับมีตาต่อตาฟันต่อฟันเป็นการทำสงครามสื่อเขมรก็ประกาศแล้วนะว่าพวกเขาประกาศทำสงครามเต็มรูปแบบนี่คือสิ่งที่เขมรใช้ รอบนี้นะฮะนี่รายงานยืนยันโดยกองทัพภาคที่2เป็นวิธีการที่สกปรกโดยไม่สนใจประชาชนหลังจากนี้กองทัพไทยจะต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับจัดหนักจัดเต็มแต่ทางฝั่งเราเนี่ยไม่เผยแพร่นะว่าเราใช้ยุทโธปกรณ์อะไรยังไงบ้างเพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทหารในการปฏิบัติหน้าที่นะครับโอ้โหสงครามในครั้งนี้นี่ใหญ่เลยนะน่าจะใหญ่กว่าปี 2554 หลายเท่าเหมือนกับที่บิ๊กทหารเคยบอกเอาไว้เนื่องจากว่าปัจจุบันต่างฝ่ายก็ต่างพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ
นะสนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละ139น้ำหนัก130กรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน ขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ ชุดละ139สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละ139น้ำหนัก130กรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ย นะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ139 บาทน้ำหนัก130กรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละ139อันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคน อยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้อง